ยัยตู อ้าวมาแล้วเหรอคุณ
ไม่ต้องเรียกมาเองค่ะ
ยายจะต้องเป็นคนดูแลเรื่องปากเรื่องท้องของหลานเพราะว่าหลานอะทำงานหาเงินเลี้ยงยายมาตลอดไม่เคยได้กิน
อ๋อ โอ้ยอย่าลองลูกอย่าลอง
สมมุติว่านี่เป็นไบรอันตันเวอร์เท้าเอว นี่เห็นไหมมีคนชมอ๋อขอโทษนะคะคุณยายดังแล้วจะไม่ค่อยให้ทักอะเรียกไหม
โอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
อุ้ย กำลังใจเดือนนี้เอาศูนย์กี่ตัวพอไหม
โอ้ยเท่าไหร่ก็ได้หรอกไม่ต้อง
ศูนย์อีกตัวหนึ่งพอนี้พอไหมอันนี้พอไหมนี่
ไม่มีคุณค่าอยู่ดี
สี่ตัว หนูไม่รู้นะหนูไม่เคยมาตรงนี้
จะร้องเพลงให้เธอฟัง
เพลงไทยเพลงหลังพวกเธอเป็นคนเรียกร้องกันเองนะรับผิดชอบร่วมกันนะชาวโซเชียลกดไลค์กดแชร์ให้ยายกูด้วยนะ
อย่าลืมสับตะไคร้นะคะ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DJ MATOOM นะครับวันนี้ขออนุญาตเปิดรายการใหม่ซึ่งเป็นรายการที่ทุกๆคนเนี่ยโอ้โหชาวเน็ตเนี่ยเรียกร้องให้มีเหลือเกินต้องบอกเลยนะว่าขอคิวเขายากมากเป็นบุคคลที่กว่าจะได้คิวมาเนี่ยยากมากมะตูมอยู่ที่บ้านสวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตเปิดตัวรายการใหม่นะครับสำหรับรายการยัยตูม อ้าวมาแล้วเหรอคุณ
ไม่ต้องเรียกมาเองค่ะ รอตั้งแต่เช้า
รู้ไหมว่าตัวของยายเนี่ยโด่งดังมากในโซเชียลมีแฟนคลับเขาต้องการให้ทำรายการด้วยกันเลยเนี่ย
รอคิว คนมันดังนะ
เฮ้ย
ทำอะไรมันก็ดัง
เราต้องถ่อมตัวหน่อยไหมไม่ถ่อมตัวเลย
จริง ไม่ทำค่ะ
เรามั่นใจว่าเรา
คือเรามั่นใจ
แล้วเราจะรับมือกับการที่เรากลายเป็นคนโด่งดังได้ยังไงถ้าออกไปข้างนอกมีคนมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็น
โอ้ยดิฉันโอ้โหไปไหนไม่ได้ขึ้นเวทีฉันก็ไม่ขึ้นนะคะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดอยู่ๆมีคนมาจีบมาขอเป็นแฟนอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
อ๋อฉันต้องคิดดูก่อนนะคะ เพราะฉันคนดังฉันต้องเลือกคนขนาดคนดูยังต้องเลือกคนดูเลย
นี่เชื่อหรือยังกูได้ใครมา วันนี้นะคะมะตูมมาเรียกว่า EP 1 ของรายการยัยตูมอยากให้ยัยตูมเนี่ยช่วยคิดท่ารายการหน่อยเพราะว่าเราต้องมีท่าเปิดรายการ
คิดท่ามันก็ต้องมีท่า คิด
รายการชื่อสองพยางค์เองอะทำไมท่าใหญ่จังเลยอะสมมติยัยตูมทำยังไงท่ายัยตูม
ยายมาตูม อันนี้ยาย
อ่ะนี่อ่ะรู้แล้วเราทำคู่กันอย่างนี้ไม่อยากทำอย่างนี้ไม่อยากทำยายและเดี๋ยวตูมทำตูมอย่างนี้นะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยายู
ยายต ม วันนี้เข้ามาหายายที่สวนเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรมาเลยไม่มีของกินไม่มีอะไรเลยแล้วตูมหิวมาก
เอาเปิดดูดิเอาเปิดดูดิ
ต้องให้ไม่ใช่เราต้องแอบทำเป็นไม่มี
มี ยังไง อ๋อเหรออ๋อ
อย่าเพิ่งไปพูดว่าเราซื้ออะไรมา
เอาเหรอตายแล้วคนได้ยิน
ตูมเนี่ยหิวข้าวมากทีมงานทุกคนหิวข้าวมากและต้องการคือรอบที่แล้วเราเอาอุปกรณ์มาตำส้มตำกันแต่วันนี้คือยายจะต้องเป็นคนดูแลเรื่องปากเรื่องท้องของหลานเพราะว่าหลานอะทำงานหาเงินเลี้ยงยายมาตลอดไม่เคยได้กิน
อ๋อ โอ้ยอย่าลองลูกอย่าลอง
เดี๋ยว ใช่ฉันร้องบ้างเธอแย่งร้องไม่ได้ <laughs> คุณยายน่ะอยู่สวนตลอดเป็นหลักอยู่แล้วนานๆนางจะออกไปเข้าไปตลาดอะไรอย่างนี้ถามจริงว่าอยู่ที่เนี่ยเวลาแบบไม่ได้ออกไปไหนข้างนอกแม่ใหญ่หรือว่ายายอยู่ยังไงกินยังไง
ดิฉันก็มีผักในสวน
มีผัก
มีปลาในบ่อ
มีปลาในบ่อ
แต่ไม่ได้หาเองนะคะมีคนหาให้ในบ่อคือในบ่อคือเราไม่กินบ่ออื่นนอกจากบ่อนี้บ่อของเราเพราะว่าปลาเรารู้เราเลี้ยงธรรมชาติ
นี่ บ่อของเราด้วย อ๋อเหรอ
ใช่ไหมปลานี้มันธรรมชาติ
รู้จักปลาทุกตัว มีรู้จักชื่อพ่อชื่อแม่มัน
รู้พ่อแม่มันรู้หมดมันยังพูดกับเราได้สื่อสารกันได้
อ้าวยายกู
เมื่อกี้คุยแล้วว่าเขาตกอยากกินนะ อยากกินเบ็ดเขานะ
แล้วมึงก็เชื่อยายกูเนาะ นอกจากมีผักมีปลาแล้วมีอะไรอีก
ผลไม้ละค่ะ
ผลไม้ด้วยโอ้โหบอกเลยว่าคุณยายมะตูมเนี่ย
ผลคะผลไม้
สิ่งที่อยากให้มีอ่ะนอกจากผักและปลาอยากให้มีเก้าอี้เอาไปเก็บผลไม้ก่อน
เอาผลไม้จะบอกให้นะคะคือเรามี1มะพร้าว2มะม่วงกล้วยน้ำว้า
มา กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอม
กล้วยหอม
แต่ยังไม่แก่นะคะแล้วก็มะยงชิด
มะตูมมีไหมที่นี่
มะตูมมี
อยู่ไหน
เดี๋ยวพาไปดู
เอาดีๆ
จริงๆไม่โกหกเรื่องจริง
โกหกวะนี่ นี่มีมะตูมด้วย
อร่อยด้วย
อ่ะงั้นเราเริ่มจากการไปเก็บผลไม้กันยายปะ
โอ้ยคุณพี่ค่ะอุ้ยทำไมคุณพี่สวย
นี่เห็นไหมมีคนชมไม่
อี
ชาวบ้านชาวบ้าน
ฉันไม่รู้จักเธอค่ะ
ชาวบ้านชมอ๋อขอโทษนะฮะคุณยายดังแล้วจะไม่ค่อยให้ทักอะฮะเรียกไม่
โอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็นไหม
น้ำมันแห้งหมด
พอคนเราเนี่ยได้เข้าสู่วงการปุ๊บแบบมันเปลี่ยนจริงๆต้องขออภัยนะครับถ้ายายมะตูมหลงแสงสีเสียงนะครับมะตูมต้อง
จะร้องเพลงให้เธอฟังเพลงไทยเพลงหลังพุ่มพวงก็ร้องได
นี้่
มันยังมัน
ถามจริงที่เดินวนอยู่เนี่ย หลงใช่ไหม
หลง
เรารู้ใช่ไหมว่าเราจะเดินไปไหนหนูไม่รู้นะหนูไม่เคยมาตรงนี้
จะร้องเพลงให้เธอฟัง
เพลงไทยเพลงหลังฉันงงจ้าพวกเธอเป็นคนเรียกร้องกันเองนะรับผิดชอบร่วมกันนะชาวโซเชียลกดไลค์กดแชร์ให้ยายกูด้วยนะ
อย่าลืมสับตะไคร้นะคะ
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทำกันบ้านว่าทำกันบ้าน
นี่ไงคะนี่ไงคะ
อุ้ยมะยงชิด
มะยงชิดเก็บเลยเก็บเลย
ของจริงว่า แม่ใหญ่วิธีการเลือกมะยงชิดต้องทำยังไงอ่ะ
เอาเลือกที่มันเหลืองๆหมดแล้วก็เด็ดตรงนี้เนี่ย
เด็ดตรงไหน
นี่มันจะหกมาอย่างนี้
โอเคครับหุย
นี่ลูกไข่ไก่
หู หุยแม่ใหญ่ปลูกขึ้นนะเนี่ย
เอาเหรอ
หู
จะตักเลย
เมืองบาปบุญ ของจริง เฮ้ยฉ่ำนะ
เฮ้ยหวานนะ
หวานด้วยอ่ะ
พี่อร่อยยังมีลูก
แม่ใหญ่เก็บให้หน่อยเดี๋ยวหลานนั่งรอ
เก็บเอาเอง
อ๋อตั้งแต่เราดังแล้วเราเป็นอย่างนี้เหรอ เรา
คนเราคนดังมันก็ต้องมาทีหลัง ใช่ปะ
มาทีหลังดังกว่าเหรอได้เดี๋ยวเก็บให้
ดังกว่า
นี่เราได้แล้วนะครับมายงชิดนะแล้วฉันน่ะซื้อกินที่กรุงเทพเอาว่ะ
โลเท่าไหร่
พวงนึงอ่ะ400-500อ่ะ
เอาซื้อที่นี่ไปเอา100 เดียว
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นหลามไงจะ
หลานก็หลานไง
คิดเงินทำไมคิดเดี๋ยวเราบอกราคาได้ยังไง
ก็หลานไง ก็หลานซื้อที่อื่น400-500ซื้อยาย100 เดียว
หลานไงหลานต้องได้กินฟรีไม่ใช่หรอ
บว กเงินเดือนต่างหาก
ไม่ได้เล่นนะเมื่อกี้พูดจริงนะ มีคนถามว่าตอนนี้คุณยายพี่มะตูมอายุเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ84ค่ะ
นี่เล็กสวยเลย 84มีคนชอบบอกว่าอุ๊ยทำไมคุณยายดูแข็งแรงจังเลย
นิดหน่อยกำลังยังสาวอยู่นะคะ อ๋อคุณยายดีที่น้ำใจนะคะ
เอ๊ตอบไม่ต้องคำถามนะนางงามคนเนี้ย
ตรงจิตใจดีไง
เอาจิตใจดีพอจิตใจเราดีปุ๊บ
ใช่
ร่างกายเราก็คือเลยดีตาม
ใช่อย่างอื่นมันก็ดีขึ้นมา
คุณยายมะตูมชื่อคุณยายอนงหรือว่ายายนง
อือ
แต่ว่ามะตูมอาจจะเรียกยายว่าแม่ใหญ่คือไม่เคยเรียกยายจะเรียกว่าแม่เพราะว่าคือจริงๆอ่ะตูมเป็นหลานน่าจะเป็นหลานคนเดียวเลยมั้งที่ยายเลี้ยงแบบเลี้ยงจริงๆยายก็จะเป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำพาไปส่งเอาจริงๆยายนี่แหละเป็นคนที่ส่งเสริมให้เป็นตุ๊ด
เด็ก แต่ไอ้บ้า
เอายายฉันนี่แหละเป็นคนพาฉันไปซื้อชุดเชียร์ลีดเดอร์เธอจำได้ไหมตอนประถม
ได้ ได้ได้
กางเกงขาสั้นที่ประตูน้ำ
ได้
ฉันยังมีรูปนั้นอยู่เลยนะรูปแบบกางเกงขาสั้นชุดนั้นคือยายซื้อให้
สมัยก่อนเขาจะกินไอ้ปลาอะไร
เป็น ยายเป็นคนแรกที่สนับสนุนให้ฉันเป็นตุ๊ดอะ
โอ้ตาดีใครหยิบ
อันนี้เก็บได้ไหมอะ
ได้
มันกินได้ยังอะ
ได้
ยังไงต่อ
อันนี้เราจะเก็บได้จะบิดเอาได้ไหม
ได้สบายมากตูมเป็นลูกผู้ชายนะ โอ้ย
นั่นไงนั่นไง
ยายทำไมไม่มี safety belt วะ อันนี้ได้ไหม
ได้มาเลย อะไรอ่ะ
อะไรเข้าตาไม่รู้ว่าดิเห็นไหม
ฝุ่นมาแล้ว
ไปให้คนตาดีดู
อ้าว <laughs> ไม่สนใจกูเลยอ๋อยแท้พิเศษมากเลยอาจารย์ตรงเนี้ย
ตายาย
ตรงเนี้ย
อ๋อ
เห็นไหมจ๊ะ
อ๋อใกล้ไฟไม่เห็นครับ
เย้มะพร้าวลูกแรกในชีวิตเลยแก
ลูกแรกอยู่นู่น
มะพร้าวลูกที่สองในชีวิตแก เดินแบบนางแบบให้เขาดูอย่าไปแพ้ยอมแพ้เขาสมมุติว่านี่เป็นไบรอันตันเวอร์เวอร์เท้าเอวเวอร์เท้าเอวด้วยเท้าเอว นี่ วันนี้เงินเดือนออกนี่นะ 25
นี่มะละกอนี่เหลืองแล้วนี่ เนาะ ลืมนะนี่
อุ้ยลืมอ้าวลืมไปเลยกันเป็นเดือนหน้าไปเลยเพราะ
ไม่ได้
ลืม
บาป
เฮ้ยมีรังผึ้งนะระวัง
เฮ้ย
ไม่มี
หลอกหลอกหลอก
อีนี่ คือยายแกล้งกูไม่เป็นไรนะแต่ทีมงานควรอยู่ข้างกูหน่อยสักคน
แล้วเคยเห็นน้ำผึ้ง ไม่มีอย่าทำอย่างนั้นติตูมไม่ได้อย่างนั้นตูมเดี๋ยวทำท่าดู
ทำไงคะยายทำไงคะ
อุ้ยไม่ได้อ่ะ
นี่ ไม่ได้ทำท่าดู
ทำได้หรอ
ได้ไม่เอาจริง
30 กว่ากับ80 กว่าคุณจะมาทำได้ยังไง
จะให้ใส่สอยเลยไหมล่ะ
นี่เอาสอยเลย
นี่ไง ทำ
เอาใหม่5 4 3 2เอาละครับและนี่นะคะเราก็ได้มะม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณ
โกหก
<laughs> มันตัดต่อได้
ตูมานี่มาถ่ายกันบ้าน เดี๋ยวล้ม
ตุ้มแข็งแรง
ไอ้ตุ้ม
เร็วถ่ายเร็ว และนี่คือผลไม้จากสวนคุณยายมะตูมนะฮะไปเก็บกันมาสดๆร้อนๆเลยมะตูมกินเลยมะพร้าวอ่อน
อ่อนไหมคะ
เฮ้ย
ค่อนข้าง
เอาที่ขูดเถอะ ทำกะทิแล้วอันเนี้ย
อันนี้คือเป็นมะพร้าวทึมทึกนะคะที่จากสวนมะพร้าวทึมทึกเนี่ยหรือไม่แต่ทำขนมสดขนมไทยได้ทุกอย่าง
ยายฉันทำขนมอร่อย โดยเฉพาะ
ได้ทุกอย่าง
ข้าวต้มมัดอร่อยมากเดี๋ยวจะมีสักเทปที่ยายทำข้าวต้มมัดอร่อยจริงๆ
ต้องมีสักเทป แจกสูตรได้ไหมคะยาย
แจกสูตรได้ไหมอ่ะคงทำไม่เหมือนนะคะ ต้องเรียน
มันอยู่ที่รสมือใช่ไหมคะ
ใช่ หวานปะ
หวาน
โอเค
ก็ไม่หวานได้ไงเนี่ยยายแอบใส่น้ำตาลไปหรือเปล่า เป็นไง นี่เดี๋ยวไปมะม่วงดีกว่า
มะม่วงอันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะยาย
คือน้ำดอกไม้สุกแล้วมันจะหวานแต่ดิบมันจะเปรี้ยวแต่ต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ปะบอกแล้วต้องอันนู้นที่ทำอันนู้น
ยายทำไว้ใช่ไหมคะ
ทำไว้
อันนี้มะม่วงหรือมะนาวอ่ะเธอมันเปรี้ยวมากอ่ะ
เอาลองเอาถ้วยนู้นมาสิ
อันนี้คือยายทำเองใช่ไหมคะ
น้ำพริกเปล่าอ่ะน้ำเปล่า
น้ำจิ้มทำเอง
อุ้ยทำเองด้วยนี่เอ๊ะเรามาทำธุรกิจอะไรขายกันดีไหมเนี่ย
จริง
ร้านอาหาร อร่อยปะ ใช้ได้อยู่
อันนี้ให้อยู่อันนี้อร่อย
อันนี้นี่อร่อยเนี่ยมะม่วงแก้วขมิ้นสำหรับที่เขาตำส้มตำทำน้ำปลาหวานยำต้องใช้อันนี้
เรามาลองมะยงชิดดีกว่านะฮะ หวานฉ่ำมากอันนี้ให้จริงอร่อย
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่
แสดงว่าดินดีฮะ เธอมะยงชิดอร่อยมาก
มะยงชิดอร่อย
มะยงชิดหวานหอมอร่อยมากจริงๆคือ ติดใจน้ำมะพร้าวใช่ไหมฟันเราอะเนาะมันก็ได้แต่น้ำนั่นแหละตอนเนี้ย ยายคือตอนนี้คือดังมากเลยอะจริงมีแต่คนพูดถึงคนในวงการมาเม้นเต็มเลยรู้จักอ้ำพัชราภาไหม พี่อ้ำมาเม้น
ชอบเขา
นี่พี่อ้ำมาเม้นแบบคุณยายน่ารักมาก
คุณยายอยากบอกอะไรพี่อ้ำไหมคะ
อ๋อบอกว่ารักเขามากชอบเขาตั้งแต่เรื่องแรกกับ ที่เป็นตะโกงนะ
คมพยาบาทอีเปีย
คมพยาบาท
ไหนเล่นไปอีเปียให้ดูซิ
ใช่จำไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ไม่เปียมันแก่แล้ว
<laughs> ดีเจต้นหอมก็มาเม้นรู้จักต้นหอมไหม
รู้จักค่ะก็ไปแหมเราไปเที่ยวด้วยกัน
ต้นหอมเขามาเม้นบอกว่าอุ้ยคุณยายน่ารักมาก
ไปเมืองนอกด้วยกันนะ
ต้นหอมถามว่าคุณยายเมื่อไหร่จะมีแฟน
เอาตายแล้วให้สั่งบอกทีได้ปะ
สั่งบอกว่า
ช่วยหาให้หน่อย
นี่
บอกเลยค่ะยาย
บอกเลย
ต้นหอม จะหาแฟนให้ยายใช่ไหม ยายไม่เอานะแฟนน่ะ
ยายเอาอะไร
เอาแฟนที่ต้นหอมทำตกทำหล่นเคลียร์ทิ้งโยนมาเลย
โอ้
เดี๋ยวจะให้มาทำสวนนี้
นี่ยกส่วนให้เขาได้ไหมยกส่วนให้ผู้ชายได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวยายไม่มีทำ
อะไรปะต้นหอมไม่ให้ตกหล่นหรอกเพราะตัวเขาเองก็ไม่มีอะไรตกหล่นถึงเขาเหมือนกันหลังๆอ่ะ กว่าจะมีสวนขนาดนี้มีผลไม้ขนาดนี้มีแบบเยอะแยะมากเป็นหลายร้อยไร่เนี่ยเราเหนื่อยไหมกว่าจะมาถึงวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยเพราะเราชอบใจรักและลูกน้องก็รักเรามีอะไรเขาก็มาให้เราอยู่คนเดียว
แล้วอยู่คนเดียวไม่เหงาอ่ะอย่างหลานลูกหลานทำงานหมดอย่างเงี้ยเรา
โอ้ ยายก็ดู YouTube พอจะรู้เรื่อง ก็เปิดนู่นเปิดนี่ดูทีวียายก็ไม่มีดูแต่โทรศัพท์
โอ้โหน่าสงสารมากเอาละฮะไม่หมดนี่เทปนี้ขอให้คุณยายได้ของรางวัลื
อย่าพูด ค อเดี๋ยวสิ
ไอเอา
เราก็มีโทรศัพท์ดูเราก็ดูโทรศัพท์ลูกหลานเปิดดูคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เปิดดูเดี๋ยวเราก็หลับแล้ว ตื่นมาประมาณตีหนึ่งแล้วหรือ
ฮะ
ดูต่ออีก
ตื่นตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่งตื่นมาดูนี่อีกดูอีกดูไปดูมามันก็หลับพอตี
ตื่น
5ปุ๊บแน่นอนตื่นนั่งตรงนี้แล้วก็ดูแถวนี้ ได้บรรยากาศได้สุขภาพได้กำลังใจ กำลังใจที่มาก แถวแถวเนี้ย ก็มีกำลังใจใช่ป่ะล่ะ
ปลาในบ่อเหรอ
ป้า
อ่ะงั้นเราพูดถึงกำลังใจเดือนนี้กำลังใจเดือนนี้เอาศูนย์กี่ตัว
เอาสัก
ศูนย์กี่ตัวเลยเนี่ยโอนเลยเนี่ยโอนเลยเนี่ยโอนเลยกำลังใจเดือนนี้
ไม่เกรงใจนี่ให้ปลาเนาะไม่มีเวลากินพูดก่อนจะได้ตังค์
อ๋อพอจะให้เงินแล้วมันไม่มีเวลาแล้ว
ไม่มีเวลาจะได้ตังค์
กำลังใจเดือนนี้
คือกำลังใจเนี่ยนะ
เท่านี้พอไหมเท่านี้พอไหม
โอ้ยเท่าไหร่ก็ได้หรอกไม่ต้อง
พอ ศูนย์อีกตัวหนึ่งพอนี้พอไหมอันนี้พอไหม
ไม่มีคุณค่า
อีกศูนย์อีกตัวหนึ่ง
ไม่มีคุณค่าอยู่ดี
นี่ สี่ตัวหนึ่ง พอแล้ว หมดบัญชีแล้วโอนก่อนวันนี้วันเงินเดือนออกพอดี25ต้องให้คุณยายพอดีนี่โอนเลยนี่โอนแล้วนะนี่นะ นี่ปุ๊บพอโอนเสร็จปุ๊บหุ้ยกำลังใจ
จะฟังเพลงอะไร
เราเป็นคนขายเสียงเหรอ ซื้อได้ด้วยเงินเหรอ
มาสมัยนี้มันก็เงินทั้งนั้นแหละคุณ
แหมเมื่อกี้ทำเป็นนั่งเงียบต้องโอนก่อนโอนนี่โอนแล้วนะเดือนนี้โอนแล้วนะ
จ้าขอบคุณเจ้าสาธุขอให้เฮงเฮงรวยรวย
นี่คนให้อยู่นี่ไปขอบคุณเขาทำไมนี่คนให้
ดูแล้วจะให้ไหว้เราไม่ได้
ถ้าเกิดวันหนึ่งยายโด่งดังแล้วอย่างเงี้ยแล้วคนรักยายมากกว่ามาตูมมาตูมทำไงอะแฟนคลับตูมหายหมดเลยไปอยู่กับยายหมดเลยอะ
อุ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
ทำไงอะ ลึกๆคือดีใจนะ
ของเรามันก็ต้องแบ่งปันกันใช่ไหมแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ความสุขแล้วก็แบ่งกันกินเอาแล้วเรานึกถึงหลานนึกถึงลูกว่าต้องกินไอ้นู่นกินไอ้นี่เคยกินไอ้นั่นกันเคยกินไอ้นี่กันจะนึกอย่างนี้ตลอดนะเราเพราะฉะนั้นเราถึงอายุ84แล้ว
นี่
เราไม่ต้องมาคิดเครียดไอ้นู่นนี่ร้องรำทำพีช้ำอ้อยเอาละ
ไม่เครียดเลยเหรอ
ไม่เครียดแต่เครียดทำไมเครียดแป๊บเดียวเอาแม่ไม่สบายโทรถามกันอะไรพอลูกบอกว่าดีแล้วดีขึ้นเราก็สบายใจ
อ๋อ อืม
ต้องอย่าเครียดเลย
แล้วตอนที่ตูมติดโควิดปีที่แล้วเครียดไหม
เครียด
อ่ะเครียดยังไง
แต่เครียดเรานึกว่าสักวันหนึ่งต้องหายสักวันหนึ่งต้องหายไม่ได้เป็นมากจนกระทั่งโอ้ยลูกจะตายนั่งร้องห่มร้องไห้มันไม่ใช่
อืม อืม
เรารู้ว่ามันต้องหาย
แล้วตอนหลังจากนั้นไม่นานเราตัวยายเองติดโควิดยายเครียดไหม
ร้องลำตัดทั้งวัน
เออไม่เครียดใช่ไหม
ไม่เครียดรักษาไปยายนะเช้าขึ้นมาเขามาตรวจก็ไม่เป็นอะไรค่าเลือดก็ดีอะไรก็ดีไอก็ไม่มีไอ้นู่นไม่มีกิน3
อืม
มื้อ
อืม
กลับมาอ้วนเลยไม่ได้เป็น
อืมพอหายออกมาเสร็จปุ๊บทุกอย่างปกติแข็งแรงเหมือนเดิมไม่มีเหนื่อยไม่มีอาการลองโควิด
ก็ไป แข็งแรง ไม่มีก็มาสวน
ผู้สูงอายุทุกวันนี้เวลาเขาติดโควิดเขาจะเครียดว่าจะลงปอดหรือเปล่าจะกลับมาปกติไหมจะเป็นภาระลูกหลานหรือเปล่าอย่างเงี้ยเรามีวิธีให้กำลังใจคนวัยนี้ยังไง
โอ้โหก็ทำใจให้สบายสิคะคุณ
อืม
คุณอย่าไปอกหักร้องไห้เสียใจว่าฉันจะตายแล้วนะ
อืม
คนเรามันถึงเวลามันถึงจะไปนี่อายุ84ยังไม่เคยคิดว่าอยากจะตายเลย
อืม
ได้แต่นอนว่าพรุ่งนี้กูจะตายไหมวะ
อืม
ได้แต่อย่างนี้นะเพราะเราแก่แล้วเรานอนคนเดียวเฮ้ยเราเป็นอะไร
อืม
ใครจะเห็นไหมวะ
อืม
คิดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็หลับหลับแล้วเราก็ตื่นแหละ
อืม
สวดมนต์ซะมั่งอะไรบ้างอะไรประมาณนี้
โห
สวดมนต์ยายสวดทุกคืนที่นี่
นี่
เหมือนอย่างกับมาถือศีลไม่มีใคร
เออเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบพิวตัวเองได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับพระธรรม
เราไม่ใช่ถึงกับบางคนน่ะอายุ50 กว่าเป็นแม่ แต่ไม่ไหวแล้วค่ะรอกินแต่ลูกรอกินของลูกไม่ใช่ลูกให้หลานให้แต่ยังต้องทำ
อ่า
เพราะความสุข
ก็คือต่อให้หลานไม่ให้ก็ทำต่อได้อ้าวงั้นต้องเอาคืนไหมหรือไง
ได้ อย่าเลย
นี่ยังไม่ได้พาไปดูมะตูมเลยเนี่ยไหนเนี่ยมีมะพร้าวมีมะยงชิดมีมะม่วงไหนมะตูมอ่ะ
ไปไปไป
มา
เหนื่อยไหมคะ เอาเหนื่อยก็รีบทำข้าว เหนื่อยก็ทำข้าวอย่าหยุด
อ้าว เป็นการทักทายคนงานที่ <laughs> เก๋กูดรุ่นมาก
เฮ้ยคนงานรักเรา
คนงานรักไหม
รักสิ
หรอ
เรารักเขาเขาก็รักเรา
ตอนเย็นนะ5 โมงอย่าได้จ่ายตังค์
อย่างนั้นไม่รักก็ได้มั้ง
อะไรอะไร
มาตูมนู่นไง
ไหน
นู่นไงลูกมันนู่นไง
ไหน
นู่นไง
โอ้โห
อร่อยมาก
อุ้ยมีนี่เธอเขามีป้ายชื่อ นี่ตั้งใจปลูกให้แบบอวดหลานว่าเนี่ยว่าอยู่ตรงนี้
ไม่มีนานแล้วมาตูม
โอ้ยดูสิเขาปลูกไว้เพื่อแบบต้อนรับตูมอย่างนี้หรอ สนุกมากเลยวันนี้บอกเลยนะว่าเทปแรก EP 1 นะครับสำหรับรายการยัยตูมนะฮะใครที่ชอบนะครับอย่าลืมนะฮะให้กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญคืออยากดูอะไรเรามีหลายอย่างต้องทำมากมะตูมก็ยังไม่สุกอาหารปลาก็ยังต้องให้
ขนม
ขนมอีกยายต้องทำขนมอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามถ้าติดตามอยากดูต่อต้องทำยังไงฮะคุณยาย
อ้าวถ้าทำขนมสั่งทางไลน์ได้นะคะ
นี่ยังไม่ได้ทำให้เขาดูจะให้ขายแล้วเหรอ
เอาได้ค่ะโอ้โหฝีมือ
นี่เอาอย่างนี้ถ้าอยากดู
คนกินอยู่แล้ว
EP ต่อไปต้องทำยังไง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดไอ้นู่นไอ้นี่กดเถอะ
ทำไมเราเหวี่ยง เราเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหวี่ยง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดจัดตะไคร้นะคะ งวดหน้าเชิญที่สวนนี้นะคะ สวนแม่อนงมาตูมนะคะ
นะฮะรอติดตามเพราะฉะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน EP ต่อไปกับอย่าแย่งพูดสิจบด้วยท่ารายการ
เราติดตามนะคะ เอาบ๊ายบาย จบ
ยายตูมไงขอลาไปก่อนกับรายการ
ยาย มาตูมบ๊ายบาย